อันนี้เราไล่ไล่น้ำมันแล้วก็เทสแรงดันเรียบร้อยแล้วไม่มีการรั่วซึม ส่วนประเก็นมันมีขาดนิดหน่อยเราก็ใช้กาวทาไปแล้วนะฮะอ่าเราจะเราจะประกอบแล้วนะ ก็สปริงที่เราใส่เนี่ยเราก็ได้ใส่ไปในสภาพนี้เรียบร้อยแล้วเราก็ดูบูทว่า บูทอยู่ครบ แผ่นอยู่ครบ ตอนใส่ก็อย่างที่เราเคยบอกกันไว้ว่าสปริงตัวนี้เฟืองตัวนี้เราจะต้องบิด บิดกลับไปเพื่อกันเฟืองดังนะครับ เกือบเกือบสุดนะครับเกือบสุดรอบของเขาอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ เกือบสุดรอบแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ จะต้องใส่พร้อมกัน เพราะเดี๋ยวมันจะเกิดการบิดตัวใส่เข้าไป อย่าให้อย่าให้ชุดชุดนี้หลุดออกมาชุดชุดนี้ชุดลูกปืนสตาร์ทเนี่ย เพราะไม่งั้นเราจะต้องเรียงลูกปืนกันใหม่ แต่คันนี้ไม่หลุดเราก็เลยไม่ได้ไม่ได้คงไม่ต้องสาธิตการเรียง อ่าสปริงแล้วเนาะช่างก็คงจะพอรู้กันบ้างไง คันเกียร์ เอาคันเกียร์ใส่หน่อยเข้าเกียร์เพราะว่ามันหมุนตาม
น้องยกฝาแข็งให้แล้ว
ไอ้เนาะไอ้เราถือนี่เดี๋ยวฟาดโดนไอ้ถือไว้กันนะอ่ะเดินใส่ ใส่คันเกียร์พยายามเข้าเข้าไปเกียร์ ถอยหลังถอยหลัง อืมได้ละ ได้ละ มันหลุด บิดใหม่ บิดภายในก็ได้ ค้อนที่จะเอาใช้ตีเนี่ยก็เป็นค้อนยางนะครับไม่ก็ไม่ควรจะใช้ค้อนเหล็กแต่ถ้าไม่มีจริงๆไม้ก็ได้ครับ เพราะว่าจะได้ไม่เกิดความเสียหายกับเครื่องยนต์ แล้วก็แผ่นคลัตช์ผ้าคลัตช์นะครับ
อันนี้ไม่ล็อกใช่ปะ
อันนี้ไม่ได้ล็อกครับอันนี้แต่ว่ามีการเซตค่า ซึ่งเราก็ได้เซตไปแล้ว ที่นี้จะไม่มีแหวน นี่ถอดมาเมื่อกี้มันไม่มีแหวนนะ คาวาซากิทำมาไม่มีแหวน ปลดเกียร์ว่าง ไม่ต้องปลดเกียร์ว่างปลดเกียร์ว่าง อ่าได้แล้ว แล้วก็จะดูว่ามันให้ตัวได้ไหม โอเคได้ครับแล้วก็ถือว่าปกติก็ใส่ ใส่ตัวที่นี้ จะดูอุปกรณ์มีอะไรเหลือไหม อันนี้ครับที่เราไม่ได้ใส่ครับที่เราถอดออกก็จะมีขาเกียร์หนึ่งชิ้น ตุ๊กตาอ่าลูกปืนกดตุ๊กตาแล้วก็ ตัวแกนเขี่ยแล้วก็ขากดตุ๊กตา สปริงเก่าสี่ตัว แล้วก็สปริงขาเขี่ยของเดิมอีกหนึ่งตัวอันนี้ซึ่งเราก็จะให้น้องกลับเขากลับบ้านไปเผื่อเวลาเขาจะกลับสภาพเดิมมันก็จะ ใช้งานได้ปกติก็จะอาจจะทำให้รถ ไม่เสียราคานะ เพราะเราไม่ได้ดัดแปลงไม่ได้อย่างที่เราเห็นเนี่ยเราไม่ได้เราไม่ได้ดัดแปลง ก็จะใส่ง่ายมากครับเพราะว่าเราจะ ไม่ต้องเอ่อ ไม่ต้องมาถ้าเกิดเป็นของเดิมเนี่ยบางทีตุ๊กตาคลัตช์เขาอาจจะแบบว่า เอียงไปด้านทางด้านซ้ายด้านขวาก็ต้องค่อยๆใส่นิดนึง นี่ก็เป็นคลิปที่สี่แล้วซึ่งถ้าจริงๆถ้าเรารวมคลิปกันจริงๆอ่ะจะนานมากแต่เราก็เลยตัดคลิปให้เป็นเป็น น่าจะเป็นสี่ท่อน เพื่อเลือกดูเอาว่าคุณจะดูช่วงไหน ช่วงไหนของคลิปนะครับ อุดแค่อุดก้นแข็งยังเป็น อุดแล้วนะ เดี๋ยวยังเป็น
เบนเติมน้ำมันเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เติมแล้ว
ไม่ไม่เดี๋ยวเราจะรุ่นนี้จะมีความพิเศษกว่ารุ่นอื่นคือเราสามารถดูลูกคลัตช์ ได้จากตรงช่องเติมน้ำมันเครื่องเพราะว่า ในตัว KSR เองช่องเติมน้ำมันเครื่องเขาใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูแล้วว่าเขาทำงานได้ยังไง นะครับ นี่เราใส่ไปการ test ตัวการ test ตัวจะยังไม่มีการเกิดขึ้นเพราะเรายังไม่ได้ทำการกดเลย เราจะเปิดให้ดู
ไม่ได้
อันนี้นะครับเราส่องไฟกล้องเข้าไปให้เห็นเดี๋ยวพี่จะเพียงให้ดู เห็นไหม เราจะเห็นลูกลูกลูกคลัตช์อยู่ด้านในประมาณตรงนี้ครับแล้วก็จะเห็นปลาย ปลายอยู่ด้านในอันนี้จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เราจะเราทำการเห็นไหม
เห็นเห็นเห็นเหมือนกันเห็น
เราจะไล่เลยนะครับ เราจะเห็นลูกปั๊มขยับแล้วเริ่มขยับตัว มาแล้วครับ
เนี่ย
เห็นแล้วครับมาแล้วครับ เห็นนะเห็นเห็นการขยับไหม
อยู่ในอยู่ในเนี้ย
นี่กดแล้วนะ
แต่มันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่หรอกแต่มันก็เห็นมันมืด
อ่ามันมืดไงแต่ว่าเห็นแล้วอ่าเนี่ยผมว่านะ กำลังพอดีอ่ะน้องลองกำดูสิ เป็นไง ก็ยังไม่ออกแข็งนะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้นิ่มกว่านี้พี่ก็มีเทคนิคก็หมายความว่าน็อตสองตัวที่เราใส่ไปกับสปริงสองตัวที่เราใส่ไปเราก็ถอดออกสองตัวให้เหลือแค่สี่พอแล้วถ้าเกิดว่าเราพอใจ
แต่เขาบอกว่าลูกค้าบอกว่าใส่ทีแรกกับอาการอย่างนี้เมื่อเช้าที่โทรถามมานะ เค เอสอาร์
อ่า
ที่อยู่ชลบุรีอะ
อ่า
อาการแบบนี้พอใช้ใช้ไปแล้วมันนิ่มนิ่มแล้วโดดด้วย
นิ่มไปเองเลยใช่ไหมเพราะว่าสปริงเนี่ยเวลาเราใส่ไปทีแรกเขาจะมีค่ายันตัวเขาสูงพอใช้ใช้ไปนะค่าหดตัวบางบางบางค่ายค่าหดตัวเขาจะมีซึ่งไม่ต้องแปลกใจบางบางคันเนี่ยเคยใส่ไปแล้วปุ๊บพักเดียวแล้วครับนิ่มเลย
อ่านิ่มแล้วโดด ก็ขัดน้ำมันเราก็นวดนิ่มอ่ะ
แต่อันนี้ ใช่แต่แต่นี้พี่ว่าถือว่าปกตินะมันไม่ไม่มีปัญหาอะไรลองลองกำดูไอ้ที่ดังเนี่ยถ้าเกิดว่าเอ่อช่างถ้าเกิดกำปั๊มแล้วดังดังแก๊กๆเงี้ยนะครับให้คุณถอดสลักตรงนี้มานะครับสลักสลักตรงเนี้ยแล้วใส่จาระบีเข้าไป
ไหนสลักตรงไหน
สลักตัวนี้ครับถอดออกมาแล้วก็ทาจาระบีใช่มันก็จะเงียบรวมถึงสลักกลข้างในเนี่ยมันจะเป็นหักข้อ
สลักตัวนี้ ตัวนี้ ใส่จระบีเข้าไป
ใส่จาระบีเข้าไปก็อาการดังก็จะหายไป
ดังแก๊ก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 เงี้ยก็จะหาย
ใช่แก๊กๆเงี้ยไม่ต้องตกใจครับไม่เป็นไรแค่ว่าเราเอ่อตอนที่เขาผลิตเขาไม่ได้ใส่สารหล่อลื่นเข้าไปมันก็เลยดัง แต่พอเราไปใช้งานจริงเราก็ควรจะใช้จาระบีใส่เข้าไป อ่ะน้องลองกำดูสิพอใจไหม ลองคล่อมเลยลองคล่อม ได้ปะ ได้เนาะโอเคนะเดี๋ยวพี่จะใส่สตาร์ทละ ตั้งตั้ง จริง แค่นี้ไหมสตาร์ทมีอยู่แค่นี้ไหม แค่นี้นะ อืม
แปดนาทีแล้วเดี๋ยวรอ test เลยไหม
อ่า
ฮะแปดนาทีแล้ว เดี๋ยว test เลยดีกว่าเติมน้ำมันแล้ว test เลยพอกัน
เอาก่อน